สวัสดีครับผม Oh OO boy นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเกี่ยวกับสูตร สาม สูตรนะครับ ก็คือสูตร count if เติม s นะครับ คือการนับจำนวนตามเงื่อนไขที่มากกว่า หนึ่ง เงื่อนไขนะครับ สอง คือสูตร sum if เติม s นะครับ ก็คือการหาผลรวมแยกตามเงื่อนไขที่มากกว่า หนึ่ง เงื่อนไขนะครับ สาม คือ average if เติม s นะครับ ก็คือการหาค่าเฉลี่ยตามเงื่อนไขที่มากกว่า หนึ่ง เงื่อนไขเช่นกันนะครับ เรามาดูกันเลยครับว่าตอนเนี้ยผมต้องการจำนวนของตำแหน่งนะครับ แยกตามตำแหน่งเนี่ยจำนวนแยกตามตำแหน่งเนี่ยเราจะหาจำนวนไงโดยใช้สูตร count if เติม s นะครับ พิมพ์นะครับเท่ากับนะครับ c o u n t i f s นะครับ เปิดวงเล็บนะครับเราต้องใส่ช่วงข้อมูลของเงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ เงื่อนไขที่หนึ่งก็คือตัวตำแหน่งนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ต้องใส่ตัวเงื่อนไขของมันนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เงื่อนไขของมัน ก็ปิดวงเล็บครับ กด enter ครับ มันก็จะนับจำนวนของผู้จัดการว่ามีทั้งหมดกี่คนนะครับ หากเราต้องการลากเราต้องล็อกเซลล์นะครับ ล็อกเซลล์โดยใช้โดยใช้ตัว S ที่มีขีดกลางนะครับ หรือค่าเงินนะครับ ล็อกไปครับ ทั้งคอลัมน์และแถวนะครับ แต่ตัวสุดท้ายเราจะล็อกแค่คอลัมน์นะครับ เพราะว่าเราต้องการให้แถวขยับลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ลากได้เลยครับ จากนั้นนะครับเราต้องการหาเงินเดือนแยกตามตำแหน่งครับ เราจะใช้สูตร sum if เติม s ครับ เพราะเราต้องหาผลรวมของเงินเดือนของแต่ละตำแหน่งนะครับ ก็ใช้สูตร sum if นะครับ sum ifs นะครับ sum if นะครับ เปิดวงเล็บนะครับ ช่วงนะครับ เราต้องใส่ช่วงที่ต้องการผลรวมนะครับ ช่วงที่ต้องการผลรวมคือช่วงเงินเดือนถูกต้องไหมครับที่ต้องการผลรวม จากนั้นนะครับ เราก็ต้องใส่ช่วงที่เราจะให้มันกรองเงื่อนไขนะครับ ก็คือช่วงที่เป็นตำแหน่งนะครับ จากนั้นเราก็ใส่เงื่อนไขของช่วงนี้ไปนะครับ ปิดวงเล็บครับ กด enter ครับ มันก็จะรวมเงินของตำแหน่งนั้นๆ ให้นะครับ ว่ามีเท่าเท่าไหร่นะครับ หากเราต้องการลากเราต้องล็อกเซลล์เช่นเดิมนะครับ ก็ใช้เครื่องหมายตัวรูปเงินนะครับ ล็อกไปทั้งคอลัมน์และแถวนะครับ คอลัมน์แถวนะครับ คอลัมน์แถว คอลัมน์แถว ตัวสุดท้ายเราล็อกแค่คอลัมน์นะครับ เพราะว่าเราต้องการให้แถวเนี่ยขยับลงไปเรื่อยๆ เพราะเราจะลากนะครับ กด enter ครับ จากนั้นเราก็ลากได้เลย ต่อมาครับ เราจะหาค่าเฉลี่ยของเงินเดือนตามตำแหน่ง ค่าเฉลี่ยของเงินเดือนเราต้องใช้ average นะครับ ค่าเฉลี่ยเราก็ใช้ average if เติม s นะครับ ก็เท่ากับ a v e r a g e i f s นะครับ ก่อนอื่น เราต้องใส่ช่วงข้อมูลที่ต้องการเงื่อนไขนะครับ ที่หนึ่งก็คือ เราต้องการเงินเดือน เราต้องการรู้เงินเดือน เราก็เอาช่วงนี้มาครับ จากนั้นเราก็ต้องอ่าเราต้องแยกตามตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ช่วงข้อมูลที่เป็นตำแหน่งนะครับ เลือกเลือกช่วงข้อมูลที่เป็นตำแหน่งนะครับ แล้วก็ใส่เงื่อนไขของตำแหน่งนั้นไปนะครับ ว่าต้องการผู้จัดการนะครับปิดวงเล็บนะครับปุ๊บมันก็จะหาค่าเฉลี่ยของเงินเดือนของตำแหน่งผู้จัดการมาให้นะครับผมหากต้องการลากเช่นเดิมครับ เราต้องล็อกเซลล์นะครับ ก็ล็อกเซลล์ครับ ตัว S ที่มีขีดกลางนะครับ ล็อกทั้งคอลัมน์และแถวนะครับ คอลัมน์และแถว ล็อกไปเลยครับ ส่วนอันสุดท้ายที่เป็นตำแหน่งนะครับ เราจะล็อกแค่คอลัมน์นะครับ เพราะต้องการให้แถวมันขยับลงไปนะครับ จากนั้นเราก็ลากได้เลยครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆเพียงแค่เข้าใจสูตรนะครับ เพราะว่าสูตรที่มี if เนี่ยไม่ได้ยากอะไรนะครับ ถ้ามีเงื่อนไขเพิ่มเติมเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะครับ ก็สามารถใช้ใช้เงื่อนไขเดิมได้เลยก็คือเงื่อนไข แล้วก็และด้วยเงื่อนไขอีกทีหนึ่งนะครับ ช่วงและเงื่อนไขช่วงและเงื่อนไขไปได้เรื่อยๆนะครับผมเห็นไหมครับง่ายๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หากใครมีคอมเมนต์นะครับ หรือต้องการความรู้อะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ